ต่อไปคุณสายัณห์ ยุติธรรม
กราบเรียน ประธานสภาที่เคารพ กับผมสายัณห์ ยุติธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ วันนี้ผมขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานสภา ไปถึงนายกรัฐมนตรี คือเรื่องมีอยู่ว่าครับท่านประธาน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างสถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองขอภาพหน่อยครับ เมื่อ ปี 2562 46 ล้านบาทเศษ หลังจากได้รับงบประมาณแล้ว ทางผบ.ตม.ไม่นำงบประมาณไปสร้างที่บริจาคจากประชาชน กลับย้ายสถานที่ไปหาที่นายทุน ซึ่งผมเรียนว่างบประมาณเนี่ยครับที่เห็นแล้วคือจัดสรรตั้งแต่ปี 62 และไม่ดำเนินการอะไรนะครับผมตอนแรก นึกว่าเป็นการพิมพ์เอกสารผิดครับท่านประธาน ว่า ก่อสร้างที่หมู่ที่2ตำบลปากพูนอันนี้ตอนขอประมาณ พอตอนพิมพ์กลับไป กลายเป็นว่า ก่อสร้างที่หมู่ที่10ตำบลปากพูน ผมคิดว่าพิมพ์ผิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปที่ธนารักษ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปดูข้อเท็จจริง แล้วก็พบข้อเท็จจริงจริงๆว่า ได้ผบ.ตม.ได้ย้ายสถานที่ก่อสร้าง ไปสร้างหมู่ที่10แล้ว ทีนี้ผมขอความเป็นธรรมว่าการบริจาคที่ดินแปลงนี้ครับ นางดารุณีรัตนวงศ์ได้บริจาคเมื่อวันที่16ตุลาคม 2557 โดยบริจาคให้กระทรวงการคลังเพื่อตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนครศรีธรรมราชบริจาคชัดเจนครับ ทีนี้พอปี 2562 จังหวัดก็ได้ทำถนนลาดยางคอนกรีตเข้าไปสถานที่เทศบาล เมืองปากพูนก็ได้ เดินไฟฟ้าประปาไปสุดท้ายพองบประมาณไปผบ.ตม.ย้ายไปสร้างที่อื่นผมขอความเป็นธรรมให้กับผู้บริจาครายนี้ด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ